ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับพบกับผม บีจีกาโร่นะครับผมวันนี้นะครับผมกับน้องเอลซ่านะครับก็มาอยู่ที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า นะครับผม สิบห้า ธันวานะครับงานช้างวันแรกเลยนะครับผมผมก็มาเดินครับกับน้องเอลซ่าสองคนนะครับผมแล้วก็มาตรการโควิดก็ค่อนข้างเข้มงวดนะครับดังนั้นก็ใส่แมสนะครับแต่ว่าในงานนะครับก็มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับที่ถอดแมสนะครับแต่เขาก็มีการคุมเข้มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนสองเข็มก่อนจึงจะเข้างานได้นะครับและการที่จะถอดแมสแบบผมได้เนี่ยไม่ควรนะครับอันนี้ผมอยู่ห่างๆจากคน พอประมาณเลยนะครับอยู่ในจุดที่ ไม่มีคนใกล้นะครับผมโอเคนะฮะ อันนี้ผมต้องขออภัยนะที่มองมองจอเยอะไปหน่อยอันนี้ อันนี้นะก็คือน้องเอลซ่าครับน้องเอลซ่าแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ เอลซ่าค่ะเดี๋ยวจริงๆเอลซ่าเป็นชื่อในวงการนะ จริงๆมีอีกชื่อด้วย แต่ว่าจะเก็บเป็นความลับ เพราะว่าวันนี้เรามาถ่ายงานช้างนะคะ ก็เลยจะเป็นน้องเอลซ่าไปก่อน อยู่เอกอิงคอบอที่ราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
นะครับผม
ปีสอง
นะครับเช่นเดียวกันกับผมนะฮะใช้นามแฝงว่า บีจีกาโร่นะครับผมแต่จริงๆก็มีชื่อจริงของผมต่างหากนะครับโอเคถ้าคุณไป
จะเป็นความลับ
search Google นะครับผมคุณจะเจอทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับผมนะครับในชื่อนี้นะครับ บีจีกาโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับอย่าลืมมา Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับมาทุกปีนะครับปีที่แล้วก็มีคลิปนะครับมากับครูหมิวนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ตอนนี้ผมปวดแขนมากเลยนะครับวันนี้นะครับผมนำนะ gimbal นะครับตัวใหม่นะครับ Zhiyun Crane M สาม มาทดลองนะนะครับผมพร้อมกับไมค์ wireless นะครับของ Godox นะครับตัวใหม่เลยนะครับผม ก็เป็นการรีวิวอุปกรณ์ไอทีไปด้วยนะครับผมน้ำหนักก็ใช้ได้นะครับถ้าถือมือเดียวก็หนักอยู่นะครับผมโอเค นะครับทางเราทั้งสองคนก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มกันไปแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่งร่วมงานกันมาเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเดินทั่วทั่วงานช้างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็มีตรงไหนนะที่น่าถ่ายรูปเล่นบ้างนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะไป
ไปเลย
น้องเอลซ่านำทาง
อุ๊ยอ้าว อยู่ในตะกร้านะลูก กลับบ้านด้วยกันไหม กลับบ้าน ตอนนี้ก็เล่นกระต่ายจนหิวแล้ว ไปเลยไหมคะ
ได้เลยเราจะได้เป็นลูกค้าประจำกัน
ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลย
ก็จะเจอนะครับที่เป็นกระต่ายแล้วก็นกแล้วก็ตัวแฮมสเตอร์นั่นเอง
นะคะ ตอนนี้ก็คือมุมถ่ายรูปเยอะมาก เราจะเริ่มตรงไหนดีพี่บีเจ
สนใจตรงไหนก็เข้าไปถ่าย
เอ้า วันนี้คือแบบย้อนยุคไหมยุคไหนพี่บีเจ จะพอเก้าศูนย์เหรอ หรือนานกว่านั้น
ไม่แน่ใจไม่ใช่เก้าศูนย์แล้ว น่าจะเก่ากว่านั้นนะลักษณะ
ใช่ไหม
ที่เกิดมาในยุคแปดศูนย์นี่ยัง รู้สึกไม่ค่อยคุ้นมากเลย
มันต้องนานกว่านั้นแน่ๆเลย อุ้ยอันนี้ก็คือ เนสกาแฟ เนสกาแฟนะคะ อุ้ยสบู่เอ้ยอันนี้น้องสนใจจริงๆ สบู่เยอะมาก นี่สบู่ ความสบู่นี้ น้ำเต้าปูปลารู้ๆกันมันเป็นอะไรสักอย่างนะคะ เก็บก่อน
นี่คุ้นๆอยู่
<laughs> คุ้นๆนะ เราจะไม่นำเสนอนะ มันมันก็คุ้นๆแหละ แต่มันอื้อ
อันนี้อันนี้คุ้นกว่าอันนี้คุ้นกว่า
อันนี้คุ้นงานใช่ไหม มันคือ ไข่ปะ มันจะมีของเล่นนะคะ คิดว่าจะมีของเล่นนะ อันนี้ก็แบบ
เฮ้ยยังใช้ได้จริงด้วยนะ
<laughs> หมุน
หยอดเหรียญลงได้เลยนะเนี่ย
หมุน หยอดหยอดได้ไหม
น่าจะหยอดได้เลยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนอยู่ว่าเขาพิมพ์มาแปะใหม่ๆเลย
หยอดเหรียญอ๋ออ๋อเอออันนี้น่าจะหยอดได้จริง
อ๋อคือราคามีเหรียญห้าโอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันเนาะ
โทรศัพท์ค่ะ เราก็จะมาโทรศัพท์กัน
มายืนขยับมาตรงนี้นิดนึง ร้านต่อไป
เราต่อไป เมื่อกี้เราอยู่ที่ร้านขายของแล้วนะเราไป ตัดผมอะตัดผม
นี่เป็นร้านตัดผมแล้วเหรอ
ร้านตัดผมนะคะ เราก็จะมาตัดผมกัน
แต่เราก็ถ่ายได้นะ
เราต้องต่อคิวก่อน เราต้องต่อคิว เราจะไปดูร้านต่อไปอุ๊ยเดี๋ยวจะเปิดดูไหม ร้าน ตอนนี้เราก็ตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไป อ่า ดูทีวี โอ้โหโรงรับจำนำเราจะเข้า โรงรับจำนำกัน
มันดูนะฮะ
อันนี้ มีขายของแบบของจริงด้วย
อ่ะลองเข้าไปดูนะ
อ่า โอ้ ดูเตี้ยขึ้นมาทันที ฮัลโหล ฮัลโหล เราจะเข้ามาดูนะคะโรงรับจำนำของเราอุ้ย
ยืนเข้าไปยืนข้างในเลย
ข้างในถ่ายแล้วนะ <coughs> บายเฮ้เฮ้ ก็จะเป็นแบบเริ่มเริ่มมีวัฒนาการมาหน่อย <laughs> เป็นรถมอไซค์ จุดถ่ายรูปที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันค่อนข้างน่าสนใจน่าสนใจมาก ก็มีไฟ ต่อก็จะไปดูตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ที่ถ่ายรูปเสร็จเลย
อ๋อคุณเอลซ่าคุณจะเดินไปที่ไหนกันต่อฮะ
จะหาของกินรู้สึกตอนนี้รู้สึกไม่ไหวแล้วค่ะ
เริ่มจะหิวใช่ไหมฮะ
เริ่มจะหิวแล้ว
อ่า
เราต้องการอะไรสักอย่าง
ผมก็เหมือนกันนะเดินมานานแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย นะ
ใช่ เราต้องหาอะไรสักอย่างแล้วล่ะพี่บีจีอุ้ย
โอเคเดี๋ยวเราเร่งฝีเท้ากันแล้วก็รีบเดินไปข้างหน้ากันเถอะ
ได้ ไปที่มีของกิน
ไป จัดไปฮะ
เดินรีบสุดแล้ว
คนเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ย
อยากกินอันนี้
อยากกินไอติมเหรอ
ไอติมได้ไหม เข้าได้ได้ได้ใช่ไหมได้ทุกเลย
ได้
ไอติมค่ะ
เราต้องแวะกินไอติมนะฮะ
แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คืออะไรมีสีฟ้าด้วย อุ้ย โอริโอ โอ้ย โอริโอวุ้ยเอา choc chip เอ้ย เอาผสมได้ไหมคะ choc chip กับนี้ผสมกัน เอาใส่โคน โคนเท่าไหร่คะ นี่ เยอะๆเลย
นี่ฮะไอติมรสอะไรฮะ
อันนี้ก็แบบ อันนี้มันคือรส blue cheese กับ choc chip ค่ะ เราก็เอาสองอันเลย เราเป็นคนที่กินรสชาติเดียวไม่ได้นะคะ
กี่บาทฮะกี่บาท
สิบบาท
โอ้น่ากินมาก
ถูกๆเลยใช่ไหมสิบบาทได้เยอะมากนะ
ใช่ได้เยอะมากอ่าไปไปกันเถอะ
ไปเราจะไปหาของกิน
นะฮะเรายังมีร้านสัตว์เลี้ยงที่ต้องไปสำรวจอีกเฮ้ยนั่นมัน
ใช่
figure model
ไหน
ดาบพิฆาตอสูร นะฮะเห็นว่า
มันเพลงต้องมาแล้ว
อย่างนี้
ซื้อยาคู
อย่างนี้ต้องจัดไหม
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องจัดไหม
มันจะดีเหรอ
<laughs>
ระหว่างอยู่ปฏิบัติงาน มันต้องต้องแวะซะหน่อยไหม ต้องดูสักนิดนึงสิพี่
อ่าลองไปดูอ่าลองไปดู
เอ๊ โอ้ my god โอ้ยโทษค่ะ
<laughs>
หุย ออร่า
เฮ้ย
ว้าตัวนี้ก็คือถ้าเกิดใครรู้จักนะคะ
เจ๋งเลย
จะรู้ว่าน้องเท่แค่ไหนและสวยมากด้วยแอ
ใช่โคตรสวยเลยหัวน้ำเงิน
เขาสวยเลยถอนหัวออกมานี่
นะฮะโอ้ยมีของจุกจิกของดาบพิฆาตอสูรเยอะแยะเลยนะ นี่เลยครับเนี่ยมีกระบอกไม้ไผ่ให้คาบด้วยนะ
เอ้ย เอ้ย อันนี้ อันนี้น่าสนใจนะคะ เราจะเอากลับไปค่าที่บ้าน
ลองคาบดูไหม
ค่ะ ไม่ไม่ดีนะช่วงนี้
<laughs>
ช่วงนี้โควิดเราต้องระวังนิดนึงนะคะ
โอเคนะก็เป็นร้านที่น่าสนใจอีกร้านหนึ่งนะฮะ
อุ๊ย
อะไรอ่ะ อ๋อกำไร นะ ร้านที่อยู่ในกระบอกแปดเหลี่ยมคืออะไรอ่ะ
มันก็คือขวดน้ำ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
มันไม่รู้อ่ะ คนขายไม่อยู่
<laughs>
น่าจะเป็นปกแป๊กปกแป๊กดินสอดินสอ
อ๋อ
อาจจะเป็นอุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับการเรียน อันนี้คืออะไรคะพี่ด้านใน
งั้นเหรอ
ดินสอน่ะว่าแล้วดินสอจริงๆอุปกรณ์เครื่องเขียนเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ
อ๋อดินสอ โอเค
น่าสนใจ ไม่อยากออกไปจากร้านนี้จะอยู่ที่นี่
<laughs> ไปกันต่อฮะ
ไปกันต่อ เรา
ไอติมจะละลายแล้วอ่ะ
เราหาหาที่แวะหน่อยได้ไหม
ไอติมจะละลายแล้ว
รู้สึก เราต้องกินซะหน่อยไหมคะไหนๆก็มาถึงงานแล้ว
อ่าอยากลองใช่ไหมจัดเลย
ใช่ มี ชุดยี่สิบขอลองยี่สิบก่อนยี่สิบ
ครับผมบรรจุกระสุน เป็นกระสุนยางนะฮะ มาดูกันซิว่าคุณเอลซ่าสามารถยิงเอาตุ๊กตาได้หรือเปล่านะ
เอาปืนลูกยาง
นะครับ ตุ๊กตานี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะถ่วงน้ำหนักเอาไว้
มันมันต้องมันต้องนี้ก่อน
หรือมีแม่เหล็กนะฮะ อาจจะ เอายากนะ ไหวไหมอ่ะ ไหวไหมอ่ะ
มันปืนมันต้องมีปัญหาอะไรแน่เลย
ไม่น่าจะมีปัญหานะ
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ชักปืนได้แล้วนะ
เราต้องก๊อปปี้ท่าเขาก่อน
อ่ามาดูกัน แปะ
อุ้ยอุ้ยไม่
อุ้ย
ลง
ได้ไหมอ่ะไม่ได้อ่ะ
ไม่ลงเมื่อกี้มันโยกต้องตัวนั้นตัวนั้นต้องได้แน่ๆ
โยก
ไอ้ ค่ะรอบนี้ต้องโดนแน่ๆก่อน ไม่โดน
ไม่ได้อีกแล้ว
เราเรายังเหลืออีกเรายังเหลืออีกเราต้อง
ยังเหลืออยู่เยอะนะฮะ
เราต้องได้แน่ๆ คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆชิปก่อน
Yes
ไม่ค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
อยากได้ตัวนั้นไม่อยากได้ตัวอื่น อยากได้เอามาก่อนเพื่อเป็นกำลังใจ ค่ะได้มาหนึ่งตัวแล้วค่ะความสามารถของเรา
โอเคเยี่ยมมากเอากระสุนยังไม่หมดไม่ใช่หรอ
ยังเหลืออีกแต่อยากโชว์ก่อนไงนี่มัน
โอเค เยี่ยมยอด
แต่ขาไป ขาหายไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเราซ่อมน้องได้
<laughs> ไม่โดนอะไรเลย หมดแล้วเหรอ
อ๋อ นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ
<laughs> ได้มาหนึ่ง
ได้มาหนึ่ง เอ้า เนี่ยครั้งครั้งในรอบในรอบหลายปีมากเลยนะที่มายิง แล้วก็ยังได้อยู่
โอเค มาเราไปตรงนู้นกันต่อ
ไปกันเถอะ
ตัวใหญ่บอกแน่นอนครับแตกแน่นอนเลย เลือกได้ตัวไหนครับเลือกได้เลย เอาตัวไหนเลือกดีๆครับต่อยให้ทีเดียวนะต่อยให้ทีเดียวเลยตัวจัมโบ้ นั่นเลยครับนั่นเลยคุณน้องสามใบยี่สิบบาทสี่สิบบาทให้แปดใบห้าสิบบาทให้สิบสองใบ ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับเรียกก่อนเรียกเบอร์ก่อนเลยเดี๋ยวเขาจะมาเก็บตังค์เองสี่สิบบาทวางไว้
เดี๋ยวพี่ถ่ายก่อน
อยาก อยากกินอะไรอร่อยอร่อย
อยากกินอะไรอร่อยๆ
ใช่
กินอะไรดีอ่ะ
นี่เหรอ อันนี้มันหวาน
ของที่กินอิ่มอ่ะอะไรฮอทดอกไหมอ่ะฮอทดอกนึ่งอ่ะ
ดอก
น่าอร่อยนะ
น่าอร่อยจริงเดี๋ยวขอขอขอดูอีกนิดนึง
เราจะไม่เจอร้านสัตว์เลี้ยงอีกสองสามร้านเลยอ่ะ
เราต้องแวะร้านสัตว์เลี้ยงก่อนนะคะ ร้านสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรที่ต้องมา เพราะว่ามันน่ารัก
น่าจะสิ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ให้เห็นหน้าผมนิดนึงนะครับผมผมก็เดินอยู่กับน้องเอลซ่านะครับผม โอเค ไปกันเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ยาวๆไปนะครับเลยกำหนดเวลาที่คาดว่าจะเดินเสร็จมานานแล้วเฮ้ยอันนี้ทาโกยากิอ่ะ
ใช่ นี่กินอันนี้กินอันนี้กินอันนี้
กินไหมกินไหมทาโกยากิ นะก็จัดเลยนะทาโกยากินะฮะ
ทาโกะค่ะ หยิบใส่ หยิบใส่ กล่องเล็กก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตักได้เองเลยนะฮะ
มีหลายรสชาตินะฮะ
อันนี้ลูกละห้าบาทนะครับซื้อแปดแถมหนึ่งนะครับ สิบแถมสองนะฮะ
ชน
อาจจะเป็นร้านทาโกยากิร้านเดียวในงานนะครับผม
เป็นไปได้
นะครับอาจารย์ถ้าเดินผ่านมาก็อย่าลืมแวะมากินกันนะ
เพราะว่าร้านนี้อร่อยที่สุดแล้วนะคะ ชีสด้วยชีส
ของแซ่บนะฮะ ผมก็อยากจะซื้อกินเหมือนกันนะแต่ไว้ซื้อทีหลังแล้วกัน
อร่อย เอาสี่ลูกพอ นะคะค่ะ ไม่ต้องปิดกล่องนะคะ
ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่สมราคานะฮะ
คุ้มนะคุ้ม ถ้าซ้อนเราก็สาหร่ายเฉยๆเลยค่ะไม่ใส่ถุงไม่ต้องปิดกล่อง ใส่ใส่ทุกอย่างค่ะแต่ไม่ปิดกล่องเฉยๆ ขอบคุณค่ะ
จริงๆร้านนี้ใช้คนละครึ่งได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ถามนะ หลายๆร้านในงานช้างนะครับจะใช้คนละครึ่งได้นะ
ไม่มีคนละครึ่งแล้ว
อ่ะมา
เราเราจะอยากจะโชว์ทาโกยากิที่เราได้มานะคะ
อ่ะโชว์หันหน้ามาโชว์หน่อย <laughs> เออ
ขอสักคำได้ไหม
อ่ะหันหน้ามาหาไฟหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ
เขาว่าต้องกินหน้าร้านมันถึงอร่อย
นั่นแหละฮะ
ต้องลอง ภาษาญี่ปุ่นนะคะเขาต้องบอกว่าอะไรสักอย่าง
โอ้อาริกาโต
อืมอร่อย
<laughs>
ร้อนจริงๆด้วยไหมคะ ร้านวิกนะคะ ใครที่คอสเพลย์น่าจะสนใจไหมต้องสนใจทุกคนแน่ๆเลย รู้สึก มงกุฎ
มีวิกสวยๆเต็มไปหมดเลย
สวยรู้สึกอยากผมยาวแล้ว
อ่าซื้อไปสักอันไหม
เอาไปใส่ใช่ไหมคะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ มีร้านวิกร้านเดียวนะครับในงานช้างนะครับผมใครสนใจก็
ใส่แล้วก็จะผมยาวเลย
มา มาที่ร้านนี้ได้นะ
ไม่ต้องรอ
โอเค ไปกันต่อครับคุณผู้ชม
วินั่นเขาใส่
โอ้มีใส่ให้
อย่างเนียน
ทดลองเลยนะฮะ แหม
วิเนียนมากเลยนะ
ใช่เนียนมาก
นิ่งอ่ะนิ่งมาก
<laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินมา <laughs> เดินมาเกือบจะครบรอบแล้วนะ เอาละตรงนี้มันก็จะเป็นโซนอ่าอ่านว่าอะไรอ่ะ gift box ก่อน gift box นะ
ใช่เฮฟบอส
มีแสงไฟนะครับ มีต้นคริสต์มาสเป็นไฟเล็กๆนะครับผม
ใช่
อ๋อ
แต่ <laughs> มีไม่ไม่ค่อยมีใครนั่งนะคะ
นะฮะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นโซนโซนนั่งกินเล็กน้อยนะฮะ
เพราะว่ามันสวยเกินไป
โอ้ตรงนั้นมีไฟด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ร้านรองเท้าผู้หญิง นะฮะ
ใช่ร้านรองเท้าผู้หญิง
อันนี้ก็มีกางเกงนะฮะ
เกงยีน
อ่าตรงนี้สวยมากเลยนะฮะเป็น โซนไฟนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ
เรียกได้ว่าเป็นมุมยอดฮิตกันเลยทีเดียวนะ
เดี๋ยวเราก็ไปเดิน survey กันดูข้างในกันนิดนึงนะฮะ
สวย
แล้วเราจะมาถ่ายรูปมุมนี้กัน นะครับผม ว้าเดินไปเดินไป มีต้นคริสต์มาสด้วย อีกต้นหนึ่ง
ใช่ต้นคริสต์มาสเหรอ
ไม่ใช่ เราเรียกไปงั้นแหละ
น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่ไม่น่าใช่ต้นคริสต์มาส
มีดาวด้วยฮะ มันเป็นลัทธิอะไรสักอย่างนะ
แรงมาก แต่รู้สึก
นะครับดูบรรยากาศตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับผมเป็นเหมือนกำแพงแล้วก็มีรถนะฮะ
เป็นไปได้
โอ
มีรถด้ว้ยอ่ะ
โอ้โห นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งกินนะซื้อของมานั่งกินได้แต่ที่นั่งมีน้อยนะ เพราะว่าโควิดนะฮะ
ขอวางหน่อย
โอเค
ไม่มีใครหยิบแน่นอน เขากลัวคน
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันตรงโซนนี้นะฮะว่า จะได้ภาพสวยหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ
เราก็มาดูหนูอีกแล้ว เป็นอะไรที่ต้องดูต้องแวะต้อง
ดูแฮมสเตอร์
ใช่ หนูแฮมสเตอร์อุ้ยไต่มือด้วยอ้า
เวนชวส
หงายท้องเงี้ย ช่วยช่วย อุ้ยขึ้นสองกันเลย รู้สึกเหมือนรู้สึกว่าเป็นสโนไวท์นะคะ วิดีโอนะคะ
แล้วก็น้องซูก้านะฮะ
sugar glider
นะครับผม
จริงๆเป็นกระรอกแล้วก็เขาบอกว่ามันคือจริงๆแล้วไม่ใช่กระรอกจริงๆแล้วเป็น
ไม่ใช่กระรอกบิน
เขาเรียกว่าเขาบอกว่ามันเป็นจิงโจ้มากกว่านะตระกูลเดียวกับนั้นเขามีกระเป๋าหน้าท้อง
<laughs> จิงโจ้
จิงโจ้จิงโจ้ possum possum ด้วย
อืม
possum
อ๋อ
possum
โอเค
เฮ้ย ไป
เออ
วาง
ไป
สมมติว่าเป็นกระต่าย ก๊อปปี้กระต่าย
<laughs> ทำท่าเหมือนกระต่าย
แล้วก็แขน ต้องทำหู หู
<laughs> อ่า ต้องเอากระจกให้มันส่องด้วยใช่ไหมมันเหมือนนกนะชอบส่องกระจกอะไรเงี้ย
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้อันตัวนี้อ่ะฮะ
นี่ตัวสี่ร้อยนะฮะ
สี่ร้อยนะคะ
สี่ร้อยนะ
สี่ร้อยสี่ร้อยขนกำมะหยี่เออ
นะครับมีกระต่ายหลากหลายสายพันธุ์นะฮะ
มีหลายขนนะฮะ อุ้ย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  สีเทาสีเทา อ่า อ่า
โอ้กระต่ายสีเทา นะครับผม
อุ้ยคนเหมือนคนเหมือนไม้เลย <laughs> เอออันเดียวกันกับไม้เลยหรือว่าไม้นี่ทำจากขนกระต่าย
<laughs> เขาเรียกวิงชิวว่าขนแมวนะ <laughs>
ไม่นะ มาลูกกลับกลับ เสียงชูก้า อ่ะอ่ะอ่ะเอา กลับลูกกลับกลับกับเพื่อนนะกับเพื่อนต่อ
เลิฟเบิร์ดแล้วก็นกหงส์หยกนะฮะ นกหงส์หยกตัวร้อยห้าสิบ อืมแต่เลิฟเบิร์ดมันก็หน้าตาคล้ายๆกับนกหงส์หยกแต่แค่เป็นเวอร์ชันที่ตัวใหญ่กว่า
เหมือนแต่งหน้าเลย
นะฮะร้านนี้ก็ใช้คนละครึ่งได้นะฮะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นชุดเสื้อผ้ากระต่ายนะฮะ กระต่ายแฟชั่น
ใส่แฟชั่น
เอาละเราไปกันเถอะ
สาวๆต้องชอบนะคะ
ใช่ฮะร้านบิวตี้นะฮะ สาวๆต้องสนใจแวะเข้านะฮะ
ชอบชอบชอบ น่าสนใจน่าสนใจ
ใช่ โซนนี้มีขนมหวานนะฮะ
ทาโกอีกแล้ว
อ่า วิทาโกยากิ
แม่ค้าไม่มีให้ชิมเหรอคะแม่ค้า ชิมไม่ได้
มาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณ
อันนี้ถ้าเก็บถึงพรุ่งนี้ป่ะคะ เก็บไว้ถึงพรุ่งนี้ไหม
ได้ค่ะได้เวฟหน่อยก็ได้อะไร
เอ๊
บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยนะครับท่านที่เดินผ่านไปมาเชิญแวะมาลองชิมกัน
ได้ของกินคืนนี้แล้ว ขอบคุณค่ะ ยาวไปนะคะคืนนี้อร่อย
<laughs>
คนเหมือนกระต่ายเลยฮะ เอ๊ะวางได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นโบติดผม มีธีมคริสต์มาสด้วยนะฮะ โอ้เหมาะสมมากเลยครับผม นะฮะ
น่ารักนะคะ
คือคริสต์มาสนะ
ขอลองใส่ได้ไหมคะ
ว้ายมันได้ค่ะพี่ เจ็ดหนึ่งจ้า พี่
นี่นะคะ
ได้เล็กอยู่นะตัวหนึ่ง ตัวลูก ปลาไม่หลอกลืมแต่ด้านล่าง ถ้าไม่แตกก็ได้เล็กเหมือนเดิมอ่ะพี่
แปลงร่างเป็นอุนจิ
ใช่
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เราได้เดินงานช้างนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เตรียมตัวที่จะกลับกันแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นของนะครับที่เราซื้อออกมานะครับก็มีประมาณนี้นะครับของกินแล้วก็ของใช้ต่างๆนะครับโดยน้องเอลซ่าเขาก็จะมีของสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับที่เขาซื้อมาด้วยนะครับผมยังไงก็ตามนะครับก็ฝากคลิปนี้เอาไว้นะครับกดรับกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับสำหรับคนที่ดูในเฟซบุ๊กก็อย่าลืมกดถูกใจเพจเอาไว้ด้วยนะครับผมน้องเอลซ่ามีอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะก็ฝากขอฝากคลิปแล้วก็ฝากน้องเอลซ่าคนนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิด คนดูเยอะอย่างนี้น้องจะกลับมาอีกที ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอบคุณค่ะ
นะ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่าห้าทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับอุปกรณ์ที่ผมนำมาใช้นะครับก็มีกล้อง Canon EOS แปดสิบ ดี นะครับตัวเก่านะครับแล้วก็มี เอ็ม ห้าสิบ นะครับแล้วก็ Zhiyun Crane M สาม นะครับผมซึ่งเป็น gimbal นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีไมค์ wireless นะครับของ Godox นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงแล้วก็ ดูความ balance กันดูนะครับแต่ตอนนี้นะครับแบตของ เอ็ม ห้าสิบ ผมก็หมดไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ใช้ แปดสิบ ดี นะครับเซลฟี่กันอยู่โอเคนะครับบ๊ายบายเจอกันโอกาสหน้า
บาย เจอกันใหม่ค่ะ